สวัสดีครับ พบกับผม Mozart-Audio อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ชั้นวางเครื่องเสียง ขาตั้ง ลำโพง พอดีว่า ก็มีแฟนเพจหลายท่านนะ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องว่า ไอ้พวกขาตั้งลำโพง ชั้นวางเครื่องเสียงพวกนี้มันมีผล ทางเสียง หรือเปล่า จริงๆก็ เท่าที่ลองกันแล้วผมคิดว่าหลายๆสำนักก็ ทำเทสแล้วเนี่ย ก็น่าจะ ผลมาทางบวกนะฮะก็คือ มันมีผลทางเสียง แต่ทีนี้ว่า แต่ละวัสดุ ในการใช้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันหรือไม่ ก็ยกตัวอย่างว่า สมมุติถ้าเกิดท่านไม่มีชั้นวางเครื่องเสียงเลยท่านจะเอาโต๊ะเอาอะไรมาวางก็ได้ไหมได้ครับ แต่ว่าถ้าไม้ สมมุติเราใช้เป็นไม้เนื้ออ่อนก็เสียงหนึ่ง ไม้เนื้อแข็งก็เสียงหนึ่ง ไม้จอยนี่ก็เสียงหนึ่ง นะครับ ส่วนจะเปลี่ยนเป็นวัสดุเป็นพวก ชั้นวางประเภทแบบอคริลิกหรือ กระจกก็ character ของเสียงก็ต่างกันนะครับ อย่างกระจกนี่ก็จะได้เสียงที่มันมีความ สดใส แหลมคม พุ่งนิดๆนะฮะหรือถ้าเกิดพูดถึงว่า ถ้า มันบางสักหน่อยมันก็จะยิ่งคมมากแต่ถ้าเกิดมันยิ่งหนาหน่อยเนี่ยมันก็จะมีโทนออกมาในทางทุ้มมากขึ้น นะครับ เหมือนกันครับไม้เหมือนกันผมเริ่มจากไม้ดีกว่า ไม้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเราจินตนาการว่าเราจะซื้อชั้นวาง ในลักษณะว่าเป็นไม้หรือขาตั้งลำโพงที่เป็นไม้เนี่ย สิ่งที่ท่านจะได้ ไม้มันจะให้ความอบอุ่นของเสียง จะได้เสียงที่มีโทนเสียงกลางอบอุ่น ฟังสบายนะครับ แต่ว่าไม้ก็จะมีข้อเสีย ความหนาของไม้ ปริมาตรความหนาแน่น density ความแห้ง เนื้อไม้ถ้าไม้เนื้ออ่อนเสียงก็จะ ติด อบอุ่นไปในทางย้วยๆหน่อย เสียงก็จะถูก ไม้มันดูดไว้ในตัว นะครับเสียงก็ จะมีความอบอุ่นก็จริงแต่ว่ามันจะยืดยาดมันจะไม่มี character ที่ speed ที่เร็ว สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นไม้เนื้อแข็งกลับกันไม้เนื้อแข็งจะมี character คล้ายๆกับ โลหะแต่ก็จะได้ความอุ่นอบอุ่นของไม้มาด้วย นะครับอย่างเช่นพวกไม้ ประดู่ไม้ชิงชันไม้พยุง พวกนี้ถ้าเกิดพูดถึงว่าเป็นเครื่องดนตรี โดยส่วนใหญ่ก็เอาไปทำเครื่องดนตรีนะเครื่องดนตรีนี่มันก็จะผลิตจากพวกไม้หลากหลายชนิด ซึ่งทฤษฎีการทำเครื่องดนตรีกับทำชั้นวางผมคิดว่า มันคล้ายๆกัน ถ้าเกิดลองศึกษาดูดีๆมันจะมี character คล้ายๆกัน มีการจูนเสียงด้วยไม้ประกอบกับเหล็ก แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไม้ล้วนๆ ก็ได้แต่ถ้าไม้ล้วนๆก็ต้องมีการ mix เนื้อไม้ให้มีความยืดหยุ่นก็คือมีเนื้อไม้เนื้ออ่อนผสมไม้เนื้อแข็ง แต่ถ้าเป็นชั้นวางนี่เจตนาก็คือ การจะเอามาวาง เครื่องเสียงของท่าน เพื่อ รับน้ำหนักของเครื่องเสียงของท่านให้เสถียรด้วย แล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนด้วย ไม้เนื้ออ่อนมันก็จะดูด resonance ได้ดีกว่าไม้เนื้อแข็งแต่ว่าการดูดแล้วการคืน resonance จริงๆมันมีทั้งสองส่วนนะ บางคนก็คิดว่าการกำจัด resonance อย่างเดียวนี่เป็นหลักตายตัวจริงๆแล้วไม่ใช่นะทั้งดูดด้วยทั้งคืนด้วยเนี่ย เป็นลักษณะที่มันมีความพิเศษ ผมก็อธิบายเรื่องนี้ได้ ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่าถ้าพูดจริงๆตามทฤษฎีวิทยาศาสตร์แล้วตอนนี้มันก็มีการพิสูจน์มาก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่มีทฤษฎีอะไรที่แบบเอามาอ้างอิงได้แบบชัดเจนนะคุยกับวิศวกรหลายๆท่านมันก็เป็นทฤษฎีในลักษณะว่า learning by trial ทั้งนั้นไม่มีลักษณะว่าสามารถตั้งเป็นทฤษฎีแบบ ตายตัวได้แล้วมันยังไม่มี ผมก็จะขอพูดจากในส่วนของประสบการณ์ของผมก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดพูดถึงว่าเราใช้ ไม้เนื้อแข็งมาเป็นชั้นวางเครื่องเสียง มันก็จะมีลักษณะ character เหมือนกับที่ผมบอกก็คือมีลักษณะคล้ายๆกับโลหะผสมก็คือตัวเสียงก็จะมี speed ที่ดีมี tonal balance ที่ดีมีเบสที่ดี เสียงกลางก็อวบอิ่มแต่ว่าก็จะไม่มากเกินไปไม่ย้วยไปเหมือนกับไม้เนื้ออ่อน จริงๆบางท่านเข้าใจผิดอย่างเช่นไม้สักนี่ก็คิดว่าเป็นไม้เนื้อแข็งจริงๆไม่ใช่นะครับไม้สักนี่ก็เป็นไม้เนื้ออ่อนนะ และยิ่งหนามากเนี่ยเวลาวางเครื่องเสียงเสียงมันหุบมันทึบเสียงมันไม่เปิด มันก็จะมีปัญหาเรื่อง บางเครื่องที่มันมีโทนเสียงมันอบอุ่นลำโพงที่มันมีโทนเสียงอบอุ่นพอเจอชั้นวางที่เป็นไม้แล้ว หนามากแล้วเป็นไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเสียงก็ไปในทางย้วยทางยืดยาดก็จะมีปัญหาในการฟังบางท่านก็บอก ชั้นไม้ไม่ดีจริงๆไม่ใช่นะครับ มันต้องเข้าใจ character ตัวนี้ซึ่งมันมีรายละเอียดผมขอพูดแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน นะไม้ก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็ง ไม้ เป็นแผ่นเดี่ยว ไม้ หน้าเดียวก็คือเต็มทั้งหน้าเป็นเนื้อเดียว ก็มี character มีความแกร่งที่มากกว่าไม้จอยไม้จอยนี่ก็เอาไม้หลายๆชิ้นเนี่ยมาต่อกันก็จะมีความแกร่ง mix วัสดุได้อัดได้แต่โดย density แล้วยังไงไม้เดี่ยว ถ้าเนื้อเดียวแล้วเป็นไม้เนื้อแข็งมี density ที่แข็งแรงกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้จอย จอย แต่ mix เนื้อไม้ได้ดีก็สามารถที่จะ damp ทำ density ออกมาได้ดี พอๆไม้เนื้อแข็งเช่นกันแต่ว่า โดยเนื้อแท้ผมให้คะแนนไม้เนื้อแข็งหน้าเดียว มี density ที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงการทำชั้นองค์ประกอบของชั้นถ้า การเข้าลิ่มอย่างดี โดยงานไม้เนี่ยสำหรับผมที่สัมผัสมาเนี่ยของอาจารย์ยุ่นเนี่ยผมชอบมากที่สุดแล้ว การเข้าลิ่มการเข้าไม้เนี่ยถือว่าแบบโอ้ฝีมือระดับเทพเอามือลูบนี่ไม่มีสะดุดเลยนะครับยังไม่เคยเจอร้านไหนทำได้ขนาดนี้ นะฮะ ก็จะได้ density ที่ดีสามารถรองรับเครื่องที่หนักมากๆเช่นเจฟของผมเนี่ยหนักมาก สามารถวางได้ดีมากแล้วก็ วางปั๊บก็เสียงมีผลทางเสียงเสียงเปลี่ยนเลยมีความนิ่งมีความสงัดมี noise floor ที่ลดลง มี dynamic range ที่เต็มที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งแม้กระทั่งคนฟังไม่เป็นฟังก็ยังรู้ครับผม ในส่วนไม้ก็ มี character ประมาณนี้ นะครับ ต่อมาเป็นชั้นในส่วนที่ว่า ท่านที่ใช้ชั้นวางพวกประเภท โดยส่วนใหญ่ที่ซื้อหากันง่ายๆอย่างเช่นพวกเหล็ก ชั้นเหล็กก็จะมี top เป็นกระจกมี top เป็นอะคริลิกนะฮะ ก็จะมี character เสียงที่ต่างกัน อย่าง top เป็นกระจกนี่ก็จะให้ speed ที่เร็วดูดซึม resonance ได้ไม่ค่อยดี นะฮะแต่ถ้าเกิดหนาหน่อยใช้ได้แต่กระจกยิ่งหนาก็ยิ่งแพงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอะคริลิกมันจะทำออกมาหนาหน่อยมันก็ดูดซึม resonance ได้ดีแต่ว่าการสะท้อน resonance ก็จะได้ด้อยลงนะครับ วาง turn วางกระจกไม่ดีเลย ไม่แย่ที่สุด ไม่ควรใช้นะฮะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องวางก็วางได้แต่ถ้าวาง turn ควรจะใช้เป็นชั้นไม้นะฮะ เมื่อกี้ลืมพูดชั้นไม้อีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากที่เป็นงานแบบอุตสาหกรรมก็จะเป็นของกุยสู้ กุยสู้นี่ผมก็ชอบเป็นไม้จอยจากจีนก็จริงแต่ว่าเขาก็ทำงานได้ดีใช้วางเครื่องเสียงแล้วก็มีผลทางเสียงมีความอบอุ่นของเสียง ฟังง่ายนะครับ ส่วนชั้นเหล็กเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่า ความเสถียรความแกร่งของโครงเหล็กที่ดี กรอกทรายได้หรือกรอกทรายไม่ได้นั้นเป็นส่วนเพิ่มนะครับ แต่ละชั้นช่องว่างห่างแต่ละชั้นต้องสมดุล การวางของแต่ละชั้น ต้องวางแล้ว ให้เครื่องเสียงวางได้สมดุล จะ4เสาหรือ3เสาก็แล้วแต่แต่ขอให้เสถียรเหล็กต้องเนื้อ แก่งพอสมควรสามารถดูดซึมแรงสั่นได้ยิ่งชั้นมากยิ่งวางหลายเครื่องต้อง สามารถที่จะดูดซึมแรงสั่นสะเทือนได้ดี กระจกอคริลิก อันนั้นผมพูดไปแล้วนะฮะเพิ่มเติมชั้นเหล็กวางแผ่นไม้ได้ แผ่นไม้ก็จะได้ character ของไม้มาผสมกับเหล็กนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้แผ่นไม้ที่เป็นไม้แข็งมาใช้กับชั้นเหล็ก มันก็จะได้ character อีก character หนึ่งฟังเพลงดูเดือดดูเด็ดเผ็ดมันค่อนข้างดีแต่ถ้าเกิดจะฟังเพลงร้อง speed ตัวนี้ก็จะมากไปก็อาจจะต้องมาใช้เป็นชั้นไม้ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนหน่อยมันก็จะทำให้เสียงมันกลมกลืนสมดุลมากขึ้น อีกประเด็นก็คือชั้นเหล็กที่มีจอยเป็นสปริงนะฮะตัวนั้นก็ดี แต่การใช้สปริงต้องดูว่าบริษัทที่เขาทำออกมาเนี่ยออกแบบได้ดีมากน้อยแค่ไหน สมมติว่าดีแล้วไอ้ตัวสปริงตัวนั้นเนี่ยใช้ไปนานๆแล้วจะมีเสื่อมไหม หรือจะใช้เป็นชั้นที่รองด้วยลูกเหล็ก หรือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนอย่างชั้น target ก็จะตั้งเป็น spike ยันขึ้นมาแล้ววางบนแผ่นไม้ แต่ว่านานไปนานเข้าแผ่นไม้ก็แอ่นนะฮะมันก็มีปัญหา พอไม้จอยหรือไม้ที่ไม่เป็นไม้เนื้อเดียวก็จริงหรือไม้หลายเนื้อก็จริงเป็นไม้ mix เนื้อเป็นไม้ที่ production ขึ้นมาใช้ให้มี density ที่แบบสมดุลพอใช้ไปนานเจอปัญหาความชื้นมันก็เป็น น้องมีความแอ่นพอมีความแอ่นก็เสีย density ก็ต้องไปแก้นะก็คือจะต้องไปตัดไม้มาใหม่ทำใหม่นะแล้วก็ต้องปรับกันใหม่ เรื่องชั้น ไม่ธรรมดา ถ้า ศึกษาจริงๆลงลึกจริงๆมันค่อนข้างละเอียด มากพอสมควร เอาว่าผมเปิดประเด็นคร่าวๆประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคราวหน้า มาคุยกันว่าชั้นไม้ เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนเป็นยังไงแบบลึกซึ้งเลย ชั้นเหล็ก วางกระจกวางอคริลิกวางไม้เป็นยังไง มาลึกซึ้งกันคราวหน้าดีกว่า คร่าวๆก็ประมาณนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวไปคงจะคุยกันเป็นชั่วโมงแหละครับไม่งั้น มันจะ ไม่จบง่ายๆก็เอาว่า คราวนี้ก็ ขอเป็นเท่านี้แหละครับแล้วเดี๋ยวพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ